อยู่
แพงอยู่ดอก โอ้ย
มา
เบิ่งพี่บาดนี้พี่น้องเอ้ย ฮะ อิหยังลูก ย่านแต่บ่แพง อยู่ไสก็บ่ดี
เบิ่ง เฮ้ย โคแพงอยู่ แพงอยู่
<laughs> วุ่นวายคักแต่ละมื้อเอ้ย แพง อีพ่อไปไสมา อีพ่อไปไสมา พ่อไปไสมาคะ ไปไสมาคะ คันแขวเด้วะ คันแขวพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น
บ้านเมืองเขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เพิ่นเลี้ยงหมา ได้หยังแน่
เลี้ยงหมา เลี้ยงหมาแล้วได้หยัง บ่ได้หยังดอกครับพี่น้อง มีแต่ได้เสียเงินนั่นล่ะ แต่ว่ามันก็ได้ความสุข ได้แบบว่า ได้ดูแลเขา เฮาก็ได้คลายเครียด ได้บุญนำล่ะพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดใจ กดไลค์ กดเอ่ยแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย กดไลค์ กดแชร์นำแหน่ ฝากไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันครับพี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังหลาย พาพี่น้องย่างเบิ่งหลุม 3,000 โบก สกลนคร หมาควัดไว้หลายคัก <laughs> เออ
3,000 โบก
อ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันครับ